สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย <coughs> เพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและ เอฟ ซี บอสโจพร้อมกับ เอฟ ซี เสนนท์ สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลจะมาพูดมาคุยเรื่อง <coughs> น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่รอคอยมาถึงแล้วครับคือวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมหกเจ็ด คืนนี้ <coughs> สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาทำการแสดงอยู่ที่ โรงเรียนบ้านน้องโค ตำบลจาน อำเภอเมืองจังหวัดศรีศรีสะเกษ เพราะว่าวันนี้ก็ <coughs> คณะสาวน้อย ก็ได้มาทำการแสดง เพื่อพรุ่งนี้ ก็จะเป็นวันขึ้น บ้านใหม่ของซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราคือ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็ขอยินดีสำหรับ ลุงอ้วน <coughs> และ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ ที่ได้เดินทาง มากางเต็นท์รอบบริเวณบ้าน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นจำนวนมากก็ขอยินดีกับ อา เอฟ ซี พ่อแม่แม่ที่ได้มาชมนอนพัก บรรยากาศแบบบ้านๆทุ่งนา อากาศเย็นและลุงอ้วน ก็ได้มา โล่แสนทรัพย์มาให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเซ็นเป็นที่เรียบร้อยเดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรีประมาณแปดร้อยกิโลโอ้โห สรุปแล้ว เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ทุกท่านทุกคน มาด้วยใจ ทุกคน เพื่อมาให้กำลังใจ สำหรับ ซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราคือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในวันนี้ และสำหรับพรุ่งนี้ก็เป็นวัน ขึ้นบ้านใหม่ของน้องนะครับวันที่หนึ่งมกราคมหกแปด และก็ขอยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา ที่ วันรอคอยก็มาถึง ก็คือเป็นผลที่สำเร็จ ในการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยก็ยินดีด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็ขอฝาก คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม